สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับผม JAMESMER STUDIO นะครับวันนี้ก็จะมาพบกับเกม Fairy Tail Journey of Courage นะครับเป็นเกมที่เพิ่งเปิด OBT ในเซิร์ฟจีนนะครับนะเพิ่งมาในวันนี้เลย แต่ก็ไม่ทราบว่าประมาณกี่โมง น่าจะในช่วง สิบ โมงนะฮะที่เพิ่งมาเปิดนะครับให้เราทดลองเล่นกันนะครับซึ่งครับตอนนี้ผมใช้มือถือขึ้นจอคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะได้ภาพที่ไม่ชัดคมชัดเท่าไหร่นะครับก็พอที่จะดูได้นะครับใครอยากเล่นก็เล่นในมือถือนะครับตอนนี้ใน BlueStacks หรือ Nox นะครับไม่สามารถที่จะเปิดเกมได้เล่นในมือถือได้เท่านั้นนะครับแต่ตอนเปิดเกมเนี่ยไม่แน่อาจจะเล่นได้ก็ได้ครับตอนนี้ผมก็ใช้แบบมือถือไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เกม Fairy Tail เนี่ยก็จะแนวนี้จะเป็น Turn Based นะครับนะไปดู play เกมกันเลยแล้วกันนะครับ ภาพอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์มือถืออ่ะผมเปิดจากมือถือให้ฟังแล้วกันนะครับอ่าจะเป็น Turn Based นะครับก็ทำให้เราเนี่ยอ่ามองมุมมองนี้นะครับนะก็จะมองง่ายขึ้นหน่อยนะครับก็จะตีโต้ไปโต้มาใช้ skill นะครับซึ่งเป็นเกมที่น่าสนุกมากนะครับนะเป็น Turn Based ให้เราวางแผนได้นะครับ เราสามารถที่จะ จัดทีมโดยการใช้อัตโนมัติได้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้กดตรงนี้นะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับอันนี้คือเลือกตกลงเพื่อจะจัดตั้งทีมนะครับแล้วก็กดเข้าเล่นอ่าเล่นในด่านได้เลยนะครับนี่ อ่านี่ก็จะใช้ skill ประมาณนี้เลยนะครับนี่ อ่าก็ตัวละครก็จะอิงมาจากเกม Fairy Tail เลยนะครับทั้งหมดทุกตัวเลยนะ นี่ก็จะโต้กันประมาณนี้ครับมี skill หมู่ skill เดี่ยวนะครับผม อ่าจะประมาณนี้และพิเศษอย่างหนึ่งครับเกมนี้สามารถที่จะไปหน้าอื่นได้โดยไม่ต้องมานั่งดูเขาต่อสู้กันได้ด้วยอันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับเราไปสามารถไปกดฟาร์มกดทำนู่นทำนี่อัพเพลินๆได้นะครับแล้วก็รอมันเนี่ยเนี่ยพอมาเสร็จ quest เนี่ยก็จะเป็น เอ็ม วี พี ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้รับของรางวัลนะครับทีนี้เราก็ทำอย่างอื่นต่อได้เลยนะครับนี่ นี่เห็นไหม แล้วก็ใส่ของอัตโนมัติได้นะครับโดยกดสีทองๆตรงนี้นะฮะนี่กดเข้ากดออกได้นะครับอันนี้คือการอัพเลเวลนะ อ่านี่คือการอัพเลเวลอ่ะเราไปดู play เกมกันต่อนะครับ นิดนึงนะครับอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันอ่า นี่เราก็ดูเขาตีกันก็ได้นะครับเราจะไปหน้าอื่นก็ได้นะอ่ะเราดูเขาตีกันดีกว่า นี่ อันนี้ตัวละครนะสองตัวแรกที่เป็น นะตัวข้างบนนะครับแถวแรกเลยนะแถวมือขวามือนะครับขวามือสดของผมนะแล้วก็แถวหน้านะครับที่เป็นนัตสึอันนี้ผมได้มาฟรีนะครับมันให้เปิดการันตีเลยนะครับที่เป็นห้าดาวกันเลยเลยนะครับส่วนนัตสึนี่ก็ได้ฟรีมาเหมือนกันนะครับแล้วก็เริ่มต้นเกมได้แบบง่ายดายเพราะว่า พี่แกตีหมู่ซะด้วยนะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้เขาก็แจกมาเหมือนกันนะครับอ่าซึ่งเกมนี้สามารถสุ่มกาชาได้ด้วยนะครับกาชาก็อยู่ตรงกลางนี้เลยเห็นไหมตรงกลางนี้เลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยผมติ๊กอยู่เนี่ยอ่าอ่าพอเราเข้ามาหน้านี้เราจะมีหน้าสุ่มนะเป็นสามตัวละครนะครับแต่ว่าจะใช้ตั๋วที่ต่างกันนะจะเป็นตั๋ว สีฟ้าๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวใจก็คือได้มาจากเพื่อนในการส่งหัวใจนะครับอันนี้จะเป็นตู้ของนักสืบที่เป็นใช้เพชรนะครับในการสุ่มอ่ะเราจะสุ่มกันเลยละกันไป จะได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าพอสุ่มปุ๊บเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับเราจะเปิดอันไหนก่อนลุ้นไปเลยอันนี้ได้สี่ดาวมา นี่เลือกทีละอันเลยครับโอ้สี่ดาวมาสองตัวแล้วครับ นี่อ่าสีทองนี่คือได้ห้าดาวมาเลยครับ เป็นตัวอะไรอ่ะโอ้โหผมไม่รู้นะชื่ออะไร แต่เขาว่าก็น่าจะดีนะครับเดี๋ยวผมลองจัดเข้าทีมเลยละกันนะครับพอเราได้ตัวมาแล้วเราก็กดจัดทีมนะครับโดยกดที่ตรงหนังสือสีทองทองด้านซ้ายมือสุดนะครับนี่ที่เป็นสีทองทองตรงนี้นะนี่ปุ๊บแล้วเราก็ทำการกดปุ่มสีทองทองตรงนี้นะครับที่เป็นเนี่ยเนี่ยผมติ๊กไปแล้วเห็นปะนี่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยข้างๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะฮะเราก็จะเข้ามาที่หน้าวางตัวละครได้นะครับเราสามารถวางอัตโนมัติได้นี่กดปึ้งไปเลยนะครับ อ่าอันนี้คือผมวางไปแล้วไงเดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับผมจะเอาตัวที่ไม่ได้ใช้ออกอ่ะตัวนี้เข้าไปนะครับตัวที่เพิ่งได้มาใหม่ แล้วทำการอัพนะครับเนี่ยอันนี้ก็กดยืนยันนะคะตรงนี้นะตรงนี้คือเกิดการกดยืนยันนะครับทีนี้เราอัพตัวละครก็กดเข้ากลับมาหน้าเดิมได้นะครับแล้วก็หาตัวละครที่เราเพิ่งได้มาเมื่อครู่นี้อ่ากดเข้าไปแล้วก็การใส่อุปกรณ์แล้วก็กดอัพนะครับนี่กดตรงนี้รัวๆได้เลยอัพทีละห้าขั้นนะห้าขั้นนะครับ แล้วสามารถเปิดเราอัพถึงขั้นที่อ่าอยู่ในระดับของมันนะครับเราจะเปิดของ skill ใหม่มาเห็นไหม skill จะมีสี่อันข้างล่างนี้นะครับนี่หนึ่ง สอง สามนะครับสี่ แล้วก็กดอัพขึ้นไปได้นะครับนี่แต่ถ้าเราไม่พอนะครับเราสามารถกด กวาดล้างได้นะครับแล้วกดตรงกลางนี้ได้ครับเพื่อหาของที่เราต้องการกดหลายๆรอบก็ได้นะ เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดกลับไปหน้าเดิมแล้วก็กดอัพนะฮะนี่เห็นไหมแต่ว่ามันจะใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเราเพิ่งจะได้ตัวมานะครับต้องใช้ทรัพยากรอยู่นะครับอ่าแล้วข้างๆก็จะเป็น quest นะครับเห็นไหมตรงที่ผมติ๊กไว้นี่เราสามารถกดรับ quest ได้นะครับนี่ทำ quest ตรงนี้ได้นะครับมันจะให้เราไปเลยนะครับว่าตรงไหน quest ที่เรายังไม่ทำนะครับอ่าอันนี้คือรับ quest นะครับ อันนี้คือจะปลดล็อกได้นะครับกดตรงไข่ได้เลยนะ นี่ เราจะได้ตัวละครน้องมาอ่านี่เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะครับอ่าเรากดอัพเลยแล้วกันนะครับกดอัพรัวๆได้นะฮะนี่ อันนี้จะเป็นขั้นสองหรือเปล่าอ่าขั้นที่มีปีกนะแต่เราต้องทำภารกิจตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหม แล้วในระบบนะครับเราจะมีการลง พี วี พี ได้นะครับเห็นไหม พี วี พี เราสามารถเลือกได้นะครับเราลองไป พี วี พี กันดีกว่านะครับฟืบ พี วี พี ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถกดไปหน้าอื่นได้นะครับนี่มันก็จะตีประมาณนี้เลยนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ทีมเราโหดแล้วครับเราอัพมาอย่างดีแล้วก็มีตัว ละครอ่ะผมลืมตั้งตัวละครไว้นะครับ นี่ตัวละครผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กด back ได้นะแต่ว่านี่ต้องผ่านประมาณห้า turn หรือเปล่านะฮะถ้าที่มันขึ้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าคือ turn หรือเปล่านะครับนี่ เราก็ชนะเรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อย อ่ะเท่านี้เราก็รับของรางวัลได้นะครับแล้วก็สามารถดู replay ได้นะเห็นไหมมี replay ให้เราดูด้วยนะครับผมอ่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากแล้วของรางวัลก็ได้ข้างล่างตามนี้เลยครับที่มันบอกนะครับอันนี้เป็นที่สุ่มตัวละครนะครับจากหน้า อ่าที่ผมไปสุ่มให้ดูนะ อ่ นี่เลย เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับข้างบนก็จะเป็นแพ็คของการเติมนะครับ จะได้ตัวจะได้อ่า S S อ่าได้ห้าดาวมาเลยนะครับ ได้เศษห้าดาวมาด้วยนะ จะเป็นสุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าเติมเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ใครที่เติมเป็นก็เติมเลยนะครับ อันนี้ก็คือการล็อกอินนะครับ วันที่สองเราจะได้ตัวละครห้าดาวมาเลยนะครับ ฟรีๆนี่ ที่น้องยืนอยู่ข้างๆเนี่ยครับ เห็นไหม ต่อไปก็จะเป็นบัตรต่างๆนะครับ นี่บัตรการ์ดบัตรรายเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเติมครั้งแรกนะครับ จะได้ของประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเติมยังไงเหมือนกันนะ อันนี้คือการล็อกอินเหมือนกันนะครับ นี่จะได้เศษของตัวละคร ที่ชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับนะ ใครบอกใต้คอมเมนต์ทีแล้วกันเนาะ ต่อไปอันนี้จะเป็นอ่าเหมือนสวัสดิการนะครับ ถ้าเราเติมไปเราจะได้รับ quest ประมาณนี้ตามเลเวลนะครับยิ่งเวลเยอะก็ยิ่งได้ของประมาณนี้เลยเห็นไหมครับถือว่าเยอะมากเลยนะครับ อ่า นี่ อันนี้คือของรางวัลที่เราทำ quest เสร็จต่อรางวัลนะครับ สามารถกดไปได้ อันนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นเรื่องของการสุ่มนะครับ อันนี้ผมเพิ่งสุ่มไปสามรอบเองนะครับ ถ้าสุ่มสิบรอบคุณจะได้ตั๋วมาสุ่มเลยนะครับ น่าจะการันตีแหละที่เป็นตั๋วเนี่ยนะครับ มีการันตีหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตรงนี้ต้องยังไม่เปิดนะครับ นี่ ภารกิจตอนนี้นะครับ มันยังให้ไปเราทำไปลงส่วนของแผนที่อยู่นะครับ นี่แผนที่ในนี้ อ่ะ แล้วก็มากดลงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่ะ นี่ กดโจมตี แล้วก็เราก็ไปหน้าอื่นไปฟาร์มต่อนะครับ ไปทำ quest อย่างอื่นต่อ นี่เห็นไหม เกมนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ เราไม่ต้องมาดูการต่อสู้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าด่านยากๆเนี่ยก็ควรจะต้องทำนะครับ อ่ะ เราสามารถเปลี่ยนกรอบได้ด้วยนะ เรามีกรอบเนี่ยตัวละครตอนนี้มันแจกมาด้วยนะ นี่กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยกดตรงที่รูปได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรอบได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวที่เราสุ่มมาได้เลยทันทีนะครับ ส่วนใครเล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะลำบากในการเล่นก็คือโทรศัพท์เราไม่แรงพอเราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ อันนี้จะเป็นบทโหมดที่ ใช้ทรัพยากรในในโทรศัพท์ไม่ต้องเยอะนะครับนะใช้น้อยๆนี่อันนี้ตามระดับนะครับ อันนี้ custom นะครับ ก็คือสามารถปรับได้ระดับหกระดับห้านี่คือสั้นสูงสุดนะครับ ถ้าปรับแบบนี้ก็คือจะภาพสวยขึ้นมานะครับ สวยมากเดี๋ยวผมไปลองดูต่อสู้นะ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มันจะมาครบมากเลยนะครับ อ่ะลองดูนะ แต่ว่าในตอนที่ผมอัดตอนนี้อาจจะได้ภาพที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามัน มันต้อง มันอัดในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ โอเค อันนั้นจะกระตุกหน่อยนะผมกลับมาที่เดิมแล้วกันเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงมากนะครับ อ่ะผมจะจับเป็นหกสิบนะ แนะนำปรับเป็นหกสิบ มันก็ปรับขั้นสุดแล้วก็ปิดเอฟเฟกต์ให้หมดเลยนะครับ อ่า F อ่า เปิดประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่ อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้จะได้ภาพชัดแล้วก็ความลื่นด้วย ถ้าเราเปิดหมดเนี่ย ทรัพยากรใช้เยอะเกินนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์มันจะชัดขึ้นมาก็จริงนะครับ แต่ว่าคอม อ่า โทรศัพท์เราจะช้าขึ้นมาหน่อยนะครับอ่าเมื่อกี้ที่ลงไปมันก็มันก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่เองกดลงได้ตลอดเวลานะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีเป้ให้เราสามารถที่มาดูของได้นะ มีของที่มันแจกนะครับ แล้วก็มากดรับตรงนี้ได้นะฮะ นี่มีของมากมายเลยนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องขับสัตว์เลี้ยงแล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อย่างที่ผมให้อัพให้ดูตอนแรกนี่ให้อาหารปลาได้ด้วยนะของที่เราเปิดเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ยังมีระบบมากมายให้เราเล่นนะครับ อันนี้คือระบบสุ่มนะครับ เหมือนอ่าสล็อตหรือเปล่าเนี่ยนะอันนี้ต้องใช้ วี สอง ในการกดได้ทีเดียวเลยนะอันที่ผมเราใส่ฟรีแล้วกดได้ทีทีละครั้งเนาะอ่ากดได้ทีละครั้ง นี่ได้อะไรบ้างไม่รู้นะครับ ได้เป็นหมวก โอ้น่าจะของดีหรือเปล่าที่เป็นหมวกกับเศษนะครับเราได้ อี เอ็กซ์ พี มาพอสมควรแล้วก็ไปอัพตัวละครต่อได้เลยนะครับ อันนี้ใช้เหรียญนะฮะ แล้วก็ตัวละครมาที่เดิมนะครับนะ ผมบนมาให้เพื่อให้ท่านจำได้นะครับ แนะนำให้อัพนัตสึนะครับตัวนี้ อ่าสองใส่ของละ เมื่อกี้ผมไปอัพของมา แล้วก็เปิด skill นะครับ เป็น skill ที่สามอ่าปึ้มเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราไป play เกมกันต่อดีกว่านะครับ ก็รอภาษา ถ้าภาษาอังกฤษมาก็พอเล่นได้เนาะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อสู้กัน ปึ้ง อ่ะ ฟังเสียงนิดหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้เสียงผมไม่ได้อัดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนมาก อ่า มันจะมี skill หมู่ skill เดี่ยวนะ ตาม skill ที่เราจัดวางนะครับ ที่เราอัพด้วย บางตัวใช้ทั้ง skill เดี่ยวและ skill หมู่เลยนะครับ อย่างเช่นตัวที่มันแจกมานะครับนัตสึกับอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะฮะ อ่า ไอตัวที่ใส่สูทอยู่เนี่ยก็ใช้ก็แจกมาเหมือนกันนะครับ ได้ฟรีมาเหมือนกันนะ อ่าทำให้ผู้ผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นได้ง่ายมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมเวลสิบสองแล้วนะครับ อันนี้มันสอนแล้วครับ นี่ อุ้ยมีให้รับของด้วย อ๋อ นี่จะเป็นเหมือนเอาเอาตัวไปวางนะครับ นี่วางอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วกดยืนยัน อ่า ก็วางไปเยอะแล้วกันนะครับ วางไปให้หมดเลยนะครับ คือเหมือนเอาเอาตัวไปออกรบนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลมานะ เราสามารถเร่งได้นะครับ ใช้เจ็ดสิบเพชรใช้อะไรได้นะครับ นี่ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยครับ ลองไปโหลดเล่นดูได้นะครับนะ ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนอยากเล่น turn-based แล้วเกมใหม่ๆนะครับเซิร์ฟนอกนะครับ ส่วนวิธีการโหลดนะครับ เข้ามาที่แท็บๆนะครับ นี่กดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่านี่เลยครับ Fairy Tail นี่ Journey of Courage เลยนะครับ นี่เท่านี้เราก็กดเข้าไปโหลดได้นะครับ กดตรงนี้ไปนะ เดี๋ยวมันก็จะโหลดเสร็จกดเข้าเกมได้เลยครับ วิธีการเข้าเกมนะครับ เราสามารถที่จะเข้าเกมโดยใช้ ไอ ดี ที่เขาสร้างมาให้ได้โดยอัตโนมัติด้วยนะครับ กดที่รูปคนเนี่ยฮะ มันจะได้ ไอ ดี ที่เป็นการสุ่มมานะครับ เนี่ยเราสุ่มได้ทุกครั้งนะครับ ส่วนใครที่ล็อกอินไปแล้วนะครับ กดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเข้า ไอ ดี ของเรานี่แหละฮะ ส่วนถ้าเรากดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะเป็น ไอ ดี ที่เขาให้มาแบบสุ่มๆมานะครับ เราสามารถตั้งได้ด้วยนะ อ่ะแล้วก็เข้าเหมือนได้เข้าที่เดิมนะครับจำรหัสไว้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดเข้าเกมเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ล็อกอิน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะไปลองทดลองเล่นดูนะครับ หวังว่าจะสนุกกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
妖精的尾巴正版授权，火热来袭。